สวัสดีค่ะ ก็มาพบกัน Day 4 แล้วนะคะ Day 4 แล้วก็จะมาอัปเดตอาการกันนะคะ ก็คือ ตื่นมาก็ง่วงเหมือนเดิมนะคะ9โมงง่วงมากเลย แล้วก็ตื่นมาทาครีมครีมหมดอีก ครีมทาหน้าก็หมด ครีมทาผมก็หมดนะคะ ก็เลยมีความกังวลหงุดหงิด หงุดหงิดมากเลยที่ครีมหมดนะคะ ก็เลยพยายามไปเดินเล่น เพื่อที่ให้หายหงุดหงิดให้หายกระวนกระวายนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่หายนะคะ เดินเล่นจน 11 โมง พยาบาลก็เลยแจ้งพยาบาลนะคะ พยาบาลก็เอายามาให้นะคะ ก็คือ PPL นะคะ เอายามาให้กิน 1 เม็ด ตอนเช้าก็ได้กินแล้วนะคะ 1 เม็ด แต่ก็ยังหงุดหงิดอยู่ ตอนกลางวันก็เลยกินอีก 1 เม็ด ก็ยังหงุดหงิดอยู่นะคะ แล้วก็พยาบาลบอกว่าถ้า 30 นาที ยังไม่หายหงุดหงิดเนี่ยจะมาฉีดยาให้แล้ว จะมาฉีดแวเรียนให้แล้วนะคะ แต่ว่าสุดท้ายพอกินยาตอน 11 โมงใช่ไหมคะ เผลอหลับไป ก็เผลอหลับไปตื่นอีกทีนึงก็ประมาณบ่าย 2นะคะ บ่าย 2ตื่นขึ้นมา อ้าว อารมณ์ดีนะคะ ก็คือร้องเพลงได้ประมาณ 20 นาที แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีสมาธิเหมือนเดิมนะคะ ทำอะไรก็จะไม่ค่อยมีสมาธิ ร้องเพลงเสร็จปุ๊บ ก็เบื่อค่ะ เบื่อแล้วก็เกิดอาการหงุดหงิด หงุดหงิดอีกนะคะ จนแบบไม่ไหวละ เริ่มวิวแล้ว มีหงุดหงิด มีวิวแล้วนะคะ ก็เลยตามพยาบาลตอนบ่าย 3ก็พยาบาลก็เลยฉีดยาให้ตอนบ่าย 3:15นะคะ เพราะว่าหงุดหงิดนานมากแล้วไม่หายแล้วนะคะ ถ้าเกิดไม่ฉีดยานี่คือจะเข้าสู่สภาวะดิ่งแน่นอนเลยนะคะ สภาวะดิ่งคืออะไรก็คือการทำร้ายตัวเองนะคะ การร้องไห้นะคะ ก็พอฉีดยาเสร็จปุ๊บ 30 นาทีนะคะ พยาบาลเขาต้องมาวัดความดันให้ ก็วัดความดันให้ความดันก็สูงนะคะ 134/80 นะคะ แต่ก็ ยังโอเคอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้สูงมากนะคะ ทีนี้พอ 5 โมงเย็น หมอนัดไว้ว่าเดี๋ยวหมอจะมา เดี๋ยวหมอจะมาคุยด้วยนะ เราก็รอ 5 โมงก็ยังไม่มา เราก็หงุดหงิดเริ่มกระวนกระวายอีกแล้วนะคะ ก็เลยให้พ่อพาไปเดินเล่นถ่ายรูปที่สวนนะคะ เดี๋ยวเราเอารูปให้ดู เดี๋ยวไปดูรูปกันเลยว่าไปถ่ายรูปที่สวนเป็นยังไงบ้างนะคะ จากนั้น พยาบาลก็เข้ามาค่ะ เข้ามาแล้วก็บอกว่าหมอเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เพราะว่าบ้านหมอ 3 คนติดโควิดหมดเลย วันนี้หมอก็เลยจะไม่มาลาวคนไข้นะคะ แต่ว่าก็ยังดีนะคะที่หมอก็ใช้วิดีโอคอลนะคะ มาคุยกับเรานะคะ ก็คือวิธีการรักษาของหมอตอนนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะปรับยา ปรับ PPL เพิ่มขึ้น เพื่อให้ลดการกระวนกระวายออกไปนะคะ แล้วก็หมอก็แนะนำนะคะว่า ถ้าเกิดว่ากลับไปโคราชแล้วนะคะ ก็จะมีหมอตูนที่โรงพยาบาลจิตเวชนะคะ ที่เขาสามารถทำ DTMS ก็คือ ยังตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ว่ามันจะสามารถทำให้ ความเครียดในอดีตของเรานะคะ มันหายไป แต่การบำบัดตอนนี้มันเหมือนเป็นการบำบัดณปัจจุบันนะคะ หมอก็แนะนำให้ไปทำ DTMS กับหมอตูนนะคะ ตอนที่กลับไปโคราชแล้วนะคะ แต่ส่วนตอนนี้หมอก็จะปรับยา แล้วก็เป้าหมายก็คือทำให้การกระวนกระวายหายไปนะคะ เป้าหมายก็คืออยู่ประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์นะคะ ที่จะปรับยากันนะคะ โอเคค่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูข้าววันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูเลย 3 มื้อมีอะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ
ข้าวเช้านะคะก็จะเป็นข้าวต้มแล้วก็มีไข่ต้มนะคะแล้วก็จะให้นมมาด้วยแล้วก็จะเป็นผลไม้ข้าวกลางวันก็จะเป็นข้าวต้ม ไม่ใช่ ต้มกระดูกหมูแล้วก็ลาบหมูค่ะแล้วก็แอปเปิลค่ะข้าวเย็นก็จะเป็นไข่ลูกเขยองุ่นนะคะแล้วก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
โอเค ไปดูข้าวแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็เดี๋ยวเราเจอกัน Day 5 อยู่นี่ Day 5 แล้ว เบื่อมากเลย บ๊ายบาย